สวัสดีครับ รีวิวคอกวัวใหม่ครับ โดยช่างเล็ก ช่างเล็กครับช่างเล็ก รีวิวคอกวัวใหม่ คอกเก่าพังครับ ผุหมดพังหมด อันนี้ทำเป็นหน้ามาตรฐานเลยครับ คอกเหล็ก แหมมือสั่นครับ ไม่ได้กินข้าวหิว
วันนี้พักเที่ยงไม่ได้พักเลย
<laughs> เครื่องไม่พักเลยวันนี้ตั้งแต่เช้าเร่งครับ งานเร่ง พรุ่งนี้ช่างไม่ว่างครับเดี๋ยวไปฉีดยาแตง ช่างเล็กจัดให้ครับ ของเราทุนน้อยครับ ใช้เหล็ก เหล็กกล่องครับ งบน้อยครับ งบน้อย เชื่อมเชื่อมจนตู้ระเบิดไปแล้วครับตู้นึงครับ อันนี้ตู้ใหม่ฮะ ช่างไปจัดมา เดี๋ยวพาพาชมครับ รอบๆคอก คอกเดิมเป็นไม้ครับ เป็นไม้ยูคา ก็ผุพังไปตามกาลเวลาครับ นี่ทำคอกใหม่ครับ ไม่ค่อยเห็นมีใครใช้เหล็กกล่อง ทำนะครับ มีผมเนี่ยแหละครับ ลองดูครับ ลองดู ไม่ลองไม่รู้ครับ รางหญ้าก็ใช้ถังผ่าครับ แค่ไปนิดนึงครับ กลัววัว กินหญ้าแล้วมันจะสะบัดฟงฟางหญ้ากระเด็นกระดอน แต่ก็ ลองดูครับ ไม่เสียหาย คอกหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ ดูพื้นคอกวัวครับ ของผมนี่ เน้นคอกแห้งครับ ไม่ชอบเละครับ ต้องคอกแห้งเท่านั้น ครับ ต้องแห้งๆครับ แต่ตอนนี้ข้างนอกสภาพ หญ้าก็แห้งแล้งครับ ฝนไม่ตกเลยครับ ประทานโทษครับ มือสั่นนะหิวข้าวฮะ รับชมดูช่างเชื่อมต่อครับ
ช่างที่ดีต้องเคาะขี้
นะครับ ช่างดีๆต้องคอขี้นะครับ เหมือนคนนะครับ ขี้แล้วต้องล้างตูด <laughs> มือสั่นขออภัยนะครับ โอ้มือสั่น เหลืองานประตูครับ ประตูกับ เอ่อ ซอง ซองบังคับครับ คงไม่เสร็จนะครับ เหล็กหมดครับ เหล็กหมด เดี๋ยวต้องรอช่างว่างอีกทีนะไม่รู้วันไหน ครับ ลูก ลูกผมมาแล้ว ครับ ลูก ลูกผมมาแล้ว เด็กกำพร้าครับ กำพร้าแม่ แม่ไปเที่ยวฮะ หนีไปเที่ยว ครับผม คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ